บ้านของพี่ <laughs> ปลูกข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
มันใช่คีย์นี้ไหม
ของพี่อยู่นครศรี
ส่วนตัวยุพินอยู่จังหวัดขอนแก่น
พี่มาเจอคนงามคนงามมาหยุดเดียวดาวก็หนอ
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบที่พี่ขอลายน้องก่อน
อยากไปอยู่ หุ่นขอนแก่น
อย่ามาว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเลือ
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มส่วนใหญ่ อย่างไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอพอกระติบจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มส่วนใหญ่รับรองไม่ได้
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวขอนแก่น
ร้องสองรอบไง
สาวขอนแก่น
เลยร้องไม่ทันเลย
จบแล้วจบแล้วเนี่ย
จบแล้วจบแล้วจบแล้วเพลงจบแล้ว
จบแล้วค่ะจบแล้วค่ะ
เมง
ว่า
เมงจะให้มาม่าไปขอเขาจริงเปล่า
หมาม่าว่าว่าพลื้มนี่ หมาม่า ต้องพูด ว่าพลื้นี่หนูพูดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผากเชียงไฮ้เดี๋ยวผากเชียงไฮ้อยู่อยู่ข้างล่างนี้ มาม่า มาม่าว่าเรือ
อ่า
เอา โอ้ยแล้วแล้วเด็กสองคนนี้มาทำอะไรรอมาตอบเราไม่ต้องรอมั้งรอเด็กสองคนนี้ดีกว่าใครนี่ ใครอ่ะ ป๊าป๊าคนนู้น อ๋ออันนี้มามา ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ไนท์ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เบสครับ
โอเคบายบาย